ตอนนี้มันใหญ่พอไหม ข้าต้องการอยากเห็นหินเวทมนต์ที่เจ้าได้มา ข้าให้เจ้าได้ดู ไม่ต้องกลัว ไม่นะ มันมากขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันมองถูกไหมจางหยางเฉียนเทียน ได้รับหินเวทมนต์มาแต่ที่ใด
เขาฆ่าสัตว์อสูรจำนวนมากด้วยตัวเองงั้นเหรอ
ไม่พอใจเหรอ ความแข็งแกร่งนั้นคือความมั่นใจของบุคคล ไม่ใช่เหตุผลที่จะดูถูกคนอื่นได้
พูดได้ดี เขาฆ่าจิตวิญญาณของเฉิงหมิงเชียง
ฮึ พูดให้มันน้อยลงหน่อย มากขนาดนี้แล้วไง คุณภาพน่ะ คุณภาพตั้งหาก การฆ่าสัตว์อสูรระดับต่ำน่ะ มันไม่เท่ากับการฆ่าสัตว์อสูรระดับสูงตัวเดียวหรอกนะ นี่คือหินเวทมนต์ระดับสาม เจ้ามีไหม มันเป็นหินเวทมนต์ระดับสาม รู้เหมือนว่าเฉิงมิงเชียง จะซ่อนความแข็งแกร่งของเขาไว้ ท้ายที่สุด มันคือนายน้อยฮั่วหยุนจง และเป็นเรื่องปกติที่เขาจะซ่อนความแข็งแกร่งของเขาไว้ เป็นยังไงล่ะ พูดไม่ออกเลยนะสิ กองขยะของเจ้านั้นมันดีกว่าข้าหรือไง พี่ใหญ่ มาขอความเมตตาตอนนี้ไม่สายเกินไปหรอกนะ เรียกเขาว่าพี่ซะ เชียนเทียน ข้ากำลังจะไปหาเจ้า ของที่ดูอลังการแบบนี้นะให้พี่ใหญ่ทำน่ะถูกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อวดซะ ข้าเป็นมืออาชีพเลยนะ เจ้าเห็นไหมนี่คืออะไร นี่คือหินเวทมนต์ระดับสี่ เป็นไปได้ไหมว่าสัตว์อสูรระดับสี่นั้น นี่มันน่าตกใจจริงๆ เป็นยังไงบ้างปริมาณเทียบไม่ได้ คุณภาพไม่ดี จะพูดอีกสิจะพูดว่าอะไรนะ ข้าไม่ได้ยินน่ะเมื่อกี้น่ะ มันเป็นไปได้ยังไง อาจารย์ใหญ่ พวกเขาต้องโกงแน่แน่ความสามารถของพวกมันนั้นไม่ได้มากขนาดนี้ โยมันยังกล้าแหกปากอีกนะ ข้ารู้สึกอายแทนเจ้าจริงๆ จำไว้ว่ามีคนพูดอะไรนะเมื่อกี้นะฮ่าฮ่า หุบปากไปซะ เจ้าไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสอนบทเรียนให้แก่ข้าไปตายซะ นี่คือนิกายเทียนหลง ไม่ใช่หัวหยุ่นจง ที่เจ้าสามารถเย่อหยิ่งได้ พวกเจ้าตามข้ามา
นี่มันอะไรกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ข้าเห็นท่าทีที่จริงจังของอาจารย์ใหญ่แบบนี้น่ะ หินเวทมนต์ระดับสี่นั้น พวกเขาไล่มันมายังไง ในป่าแห่งนี้ เหมือนจะซ่อนความลับไว้เยอะเลยนะ
รู้เหมือนว่าผลลัพธ์จะชัดเจนอยู่แล้ว พรุ่งนี้เป็นวันเกิดปีที่สิบหกของโยเย่ และการมั่นหมายของเธอนั้นก็ใกล้เข้ามา ฝ่าบาทท่านจะใช้อำนาจให้โยเย่แต่งงานเหรอ หลังจากที่มองมาในช่วงเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าชางหยางเฉียนเทียนดีกว่าเฉิงเมียงเชียงอย่างแน่นอน ใช่แล้วข้าเห็นด้วย ไม่คาดคิดว่าตระกูลฉางหยางที่เสื่อมโทรมมาหลายปี ยังสามารถผลิตเด็กที่มีพรสวรรค์เช่นนี้ได้ เมื่อทุกคนตกลงกันได้แล้ว ข้าขอประกาศราชโองการ ให้ฉางหยางเฉียนเทียน เจ้าหมายความว่า เมยเมาหัวเสีย และกายล่างจนถูกหอคอย บินไปกระแทกจนหมดสติและไม่ได้ตั้งใจดังนั้นเขาจึงถูกเจ้าฆ่าสินะ ท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านน่าจะรู้จักข้าดีข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในการสรรหาความเกลียดชัง ต้องขอบคุณพี่ใหญ่ เมยเหมามันกดจัดจนเสียสติ ตรงกันข้ามเลยนะข้าไม่เคยเห็นนักเรียนที่น่ารำคาญเท่าเจ้ามาก่อน แต่เมยเหมานะเป็นสัตว์อสูรระดับสี่เลยนะ เจ้าหอควายจะล้มได้ยังไง อาจารย์ใหญ่ท่านไม่เชื่อข้าเหรอ ถ้าอย่างนั้น ไม่ข้าลองกับท่านก็ได้นะ โอเคโอเคข้าเชื่อเจ้าแล้วข้าแก่มากแล้วข้าทนไม่ไหวหรอกเนาะ เจ้าอสูรตัวนั้นมันไม่ถูกปราบง่ายๆแน่ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ที่นี่แน่ๆเลยไม่คาดคิดแม้แต่ ท่านเจ้านิกายรุ่นแรกก็ไม่สามารถฆ่าเม่ยเหมาได้ ก็เลยผนึกไว้ที่นั่นแต่ว่าถูกนักเรียนอย่างพวกเจ้าฆ่ามันได้อย่างง่ายดาย โชคล้วนๆใช่แล้วโชคดีโชคดีของพวกเรา ไม่ต้องพูดถึงโชคหรือว่าความแข็งแกร่งเนื่องจากเจ้าสามารถฆ่าเม่ยเหมาได้ แชมป์การแข่งล่าสัตว์นี้เป็นของเจ้า เป็นอย่างนี้ไม่ต้องสงสัย รู้เหมือนว่าท่านอาจารย์ใหญ่น่าจะรู้อะไรบางอย่างอยู่แล้ว ไม่พูดก็แสดงว่าท่านอาจารย์ใหญ่ไม่อยากเอะอะอะไร โอ้ยต้องขอบคุณพวกเจ้านะที่ช่วยข้าพ้นจากปัญหาใหญ่ในครั้งนี้ ในที่สุดข้าก็สบายตัวสักที ในการแข่งขันล่าสัตว์ในครั้งนี้สางอย่างเฉียนเทียนเป็นผู้ชนะ การแข่งขันจบลงแล้วทุกคนแยกย้ายกันไปทันที และผู้บาดเจ็บก็เตรียมตัวรักษาในทันที ช่างอย่างเฉียนเทียนกงทำไมถึงให้เขาเป็นผู้ชนะได้ล่ะข้าไม่เชื่อหรอกนะว่าเขาจะสามารถฆ่าสัตว์อสูรระดับสี่ได้นะ หุบปากไปซะเจ้ากล้าเลยยังไง มาตั้งคำถามกับคำตัดสินของนิกาย หากเจ้ามีคำถามใดๆก็มาหาข้าได้การแข่งขันในวันนี้จบลงแล้ว ก็ได้ข้ารู้แล้ว รีบรักษาผู้บาดเจ็บและที่เหลือก็กลับไปที่หอ หมอ
เราไล่ล่าบาดเจ็บ ช่างอย่างเฉียนเทียนข้ากำลังมองหาเจ้าอยู่พอดี
อาการบาดเจ็บของเจ้าน่ะดีขึ้นมากไหม
ข้าไม่เป็นไรแล้ว ข้าได้ยินจากเพื่อนร่วมชั้นว่าในป่าทึบนั้น ที่ช่วยเหลือพวกเราจากความสิ้นหวัง ข้าต้องขอบคุณเจ้าที่ช่วยชีวิตข้าไว้
ไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอกนะแต่อะไรที่เราสามารถปรับความเข้าใจผิดกันได้
ถ้าอย่างนั้นเป็นข้าไม่ดีเอง ที่ข้ากดเคืองเจ้าดังนั้น ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยนะ ข้ายังไม่ได้นำตัวเองเลย ข้าชื่อโยเย่
อืมข้าชื่อยาวนะชื่อของข้าคือจางหยางเฉียนเทียน
ท่านอาจารย์ อย่าเพิ่งมีความสุขเกินไปวิกฤตของเจ้า เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในตอนนี้ โยแย่เจ้ามากับข้าสิมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้ว
กำลังเล่นพูดปริศนาอะไรอีกนะ เฮ้ยน่าเสียดาย เพื่อนลำสันสาวคนนั้น หลังจากตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้เลยข้าคิดว่า ข้าจะสามารถมาที่นี่เพื่อหาสาวสวยได้ซะอีกเฮ้ย จะท้อแท้ไปเลยนะเราจะมีของรางวัลอยู่ไม่ใช่หรอกเหรอ เรารู้กันว่าของหายากอะไรที่พี่ใหญ่จะได้มา ฮ่าฮ่าฮ่าข่าวดีข่าวดี พี่ใหญ่ ทำไมถึงตื่นเต้นขนาดนี้ล่ะรางวัลเป็นสาวงามเหรอ ฮิฮิเจ้าก็รู้อยู่แล้วอะไร รางวัลก็คือความงาม จริงเหรอ ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไว้พบกันใหม่นะครับ